ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท แกดเจ็ต เอ วี ดอท คอม นะครับ ก็กลับมาพบกับท่านอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬา นะครับ และสุขภาพกันให้ท่านได้รับชมนะครับ อุปกรณ์ที่จะแนะนำวันนี้เนี่ยมันก็เป็น สายรัดข้อมือนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือ Smart Band นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า HAZU Smart Band นะครับ รุ่น S สอง นะครับ HAZU Smart Band รุ่น S สอง เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นี่ตัวกล่องนะครับ กล่องเนี่ยจะเป็นกล่องกระดาษสีขาวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลของเรื่องสเปค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัว เจ้า HAZU S สอง กันก่อนเลยดีกว่านะครับ อ่า นี่เลยครับ นี่นะครับ หน้าตา จะเป็นลักษณะนี้ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น นาฬิกาที่สามารถวัดชีพจรหรือวัด Heart Rate ได้นะครับ มันจะมีอยู่ด้านหลังอย่างนี้ นะครับ Heart Rate ก็คือจะมีแสงสีสีเขียวเนี่ย ยิงผ่านตรงนี้มาก็เป็นพวก Optical Heart Rate นะครับ มันจะยิงผ่านชั้นผิวหนังเรา นะครับ แล้วก็ไปทำปฏิกิริยากับทางเลือด แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องของ ค่าของการเต้นของหัวใจออกมาให้เราดู นะครับ ดูจากวัสดุแล้วเนี่ยนาฬิกาค่อนข้างทำออกมาได้ดูดีเลยครับ สายเป็นสายยางนะครับ สายยางซิลิโคน ดูแล้วค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้ดีเลย นะครับ ตรงด้านนี้เป็นหัวสแตนเลสนะครับ สายก็ดูมีลวดลายสวยงามครับ ส่วนในกล่องมันจริงๆมันไม่ได้มีอุปกรณ์ชาร์จมาให้นะครับ เพราะว่าเจ้า smart band ตัวนี้เนี่ยมันสามารถชาร์จได้ด้วยตัวมันเองนะครับ ทำอย่างไรใช่ไหมฮะ นี่แหละครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่แหละครับ ไอ้ตรงด้านนี้เนี่ยมันคือ อตัวชาร์จนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบตรง ยู เอส บี ของ โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการชาร์จ ได้ทันที นะครับ หรือว่าเราใช้สาย สายต่อมันก็ได้ฮะ สายต่อที่เป็นเป็นปลั๊ก ที่เวลาเสียบต่อเข้าไปอะนะครับอ่าเดี๋ยวผมผม นำให้ดูดีกว่าว่าตัวนั้นลักษณะเป็นอย่างไร อ่าเนี่ยครับ โทษนะครับ นี่เลยครับ เราก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับ เห็นไหมฮะมันจะขึ้นเหมือนกับว่า กำลังชาร์จ แล้วก็ตัวนี้ไปเสียบที่ปลั๊กไฟได้เลย นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเราก็ชาร์จได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคครับ ภายในมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันแบบ โดยที่ไม่ต้องใส่สายแล้วกันฮะ นี่สายผมถอดวางไว้นี่ นะครับ เดี๋ยวโฟกัสมันให้ชัดนิดนึงก่อนนะครับ โอเคครับ เริ่มชัดแล้วนะครับ อ่านี่คือนี่คือหน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักเนี่ยมันจะบอกถึงเรื่องเวลา นะครับ ตัวนี้ผมเปิดตัวนี้ไว้เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ ตอนนี้จะเห็นสังเกตสัญญาณเหมือนบลูทูธตรงนี้ผมต่อบลูทูธไว้ นะครับ เวลาเรากดเนี่ยตรงนี้ไอ้ปุ่มตรงนี้มันสามารถทัชแล้วไปได้เลย มันไม่ได้มันไม่สามารถทัชหน้าจอตรงนี้ได้นะฮะ มันมีปุ่มตรงนี้เหมือนกับเป็นปุ่มทัช เรากดแค่ปุ่มตรงนี้ทัชไปเรื่อยๆ อ่าโหมดนี้คือไอ้ตัวนี้คือเป็น step การก้าวเดินนะครับ ว่าวันๆเนี่ยเราเดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับ และตรงนี้ก็คือในกรณีที่เราอยากปั่นจักรยานเพราะมันมีฟังก์ชันในการปั่นจักรยานด้วยนะครับ ตัวนี้จะพิเศษตรงนี้ แล้วก็เรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ นะครับ พอเราจะกดใช้ใช่ไหมครับ เรากดค้างไว้นิดนึง อ่า ให้เป็นกราฟขึ้นอย่างนี้นะครับ และด้านหลังเนี่ยเหมือนที่ผมบอกก็คือมันจะเป็น Optical Heart Rate จะเป็นแสงสีเขียวเนี่ยยิงผ่านชั้นผิวหนังเดี๋ยวผมลองให้ดูนะฮะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็มันก็จะขึ้นเป็นเรียลไทม์เรื่อยๆครับว่าตอนนี้หัวใจเราเต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ นี่ผมวางหน่อยมันดับ อ่ะ นี่นะครับ นี่ก็คือเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับเอ่อถามว่ามันทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยมันทำงานค่อนข้างได้ตรงเลยทีเดียว นะครับ กับเครื่องรุ่นอื่นๆก็ถือว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ อันนี้ผมจะยกเลิกผมก็กดค้างไว้ นิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ไปโหมดอื่นต่อ นะครับ โหมดหลักๆก็จะมีเนี่ยนับก้าวเดินนะครับ จักรยาน ฟังก์ชันปั่นจักรยาน วัดอัตราการเต้นหัวใจ แล้วพอเข้าโหมดหลักตรงนี้เรากดตรงนี้ค้างไว้นิดนึงนะครับ มันจะมีโหมดย่อยให้เข้าไปอีก ก็คือจะมีเรื่องของการการนอนหลับนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของการรีโมทเพลงนะครับ ไปรีโมทเพลงได้ ตัวนี้คือรีโมทกล้องและวิดีโอนะครับ มันใช้มันใช้คู่กับแอป ก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องเปิดในแอปในโทรศัพท์ก่อน มันถึงใช้งานตรงนี้ได้ นะครับ เมื่อกี้มันถึงเรื่องของอ่ากล้องและวิดีโอ ตัวนี้เป็นการค้นหาโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะฮะ ย้อนมาก่อน เดี๋ยวผมลองค้นหาโทรศัพท์นะครับ ผมอาจจะกดดูกดยากนิดนึงนะครับ ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมลองอีกครั้งนะฮะ พอมันเคลื่อนไหวเหมือนกับเป็นแว่นค้นหาเนี่ย จะมีเสียงโทรศัพท์ดังละ นั่นนะครับ ที่มันดังเมื่อกี้สักครู่นะฮะ อีกครั้งหนึ่ง นั่นนะครับ ก็คือมันสามารถค้นหาโทรศัพท์เราได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมกดออกไปโหมดอื่นก่อน ทีนี้ก็ โหมดต่อไปก็คือมันทำให้ตั้งเรื่องของการสั่นนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ refresh ค่ามัน นะครับ อันเนี้ยพอเรา refresh ไปทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย เหมือนเป็นการ restart ใหม่ ก็คือสัญญาณบลูทูธตรงเนี้ย มันขาดออกจากโทรศัพท์แล้ว อ่ะ มันก็เชื่อมต่อเองแล้วเนี่ยครับ มันจะขึ้นตัวสัญญาณบลูทูธกลับมาใหม่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลามันใช้กับโทรศัพท์เนี่ย มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เวลาเราใช้งานของโทรศัพท์เนี่ย ด้านหลังของกล่องเนี่ย มันจะมีตัว คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยสแกนที่ คิว อาร์ code ตรงนี้ นะครับ มันก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลย ผมไม่ได้พูดถึงสเปคเลยเมื่อกี้ ตัวนี้มันสามารถนับก้าวได้นะครับ คำนวณระยะทางนะครับ แล้วก็ calorie step การก้าวเดินเมื่อกี้บอกแล้วก็เป็น call alert ก็คือเป็นการ สัญญาณ เตือนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Social เอส เอ็ม เอส ตัวนี้มันก็จะมีตัวเตือนให้เราเลย เป็นตัว alert เตือนให้นะครับ เป็น Music Remote นะครับ ก็เป็น Camera Remote แล้วก็ Video Remote ด้วย Anti Loss นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ที่เวลามันอยู่ห่างกันเนี่ย มันก็จะเตือนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะมีลักษณะคร่าวๆ ก็จะมีแอปเรื่องของ จี พี เอส Track Record ด้วย ตัวนี้มันรองรับมันเป็นทั้ง iOS และ Android เลย ก็คือถ้าเป็น Android ก็เนี่ย ตามที่เห็นก็คือ สี่จุดสาม และ iOS ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ Bluetooth ก็คือ สี่จุดศูนย์ มาตรฐานการกันน้ำเนี่ยมันจะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด ก็คือกันน้ำได้ระดับประมาณไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะครับ ก็คือสามารถว่ายน้ำได้เล่นน้ำได้ แต่จริงๆก็ไม่ควรเกิน หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ไม่นานมากด้วยนะครับ โดยมาตรฐานประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวแอปมันหน้าตาเป็นอย่างไรอ่า นี่นะครับ แอปจะมีชื่อว่า Smart Wristband ตัวนี้นะฮะ ตัวสีฟ้าเนี่ยครับ แอปจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เราก็กดเข้าไปเลย ดูหน้า Home ก่อน ตอนนี้หน้า Home อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมกดให้มัน sync กันก่อน โดยการกดตัวนี้ รอให้มัน sync สักครู่นะครับ ตอนนี้มันไม่มีการไม่มีการก้าวเดินนะครับ เพราะว่าเอ่อผมไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ย เราเป็นไปรีเซ็ตค่ามัน มันก็เลยกลับกลายว่าทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจากไอตัวแอปกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆเอ่อตัวนี้เป็นเรื่องของกราฟนะครับ กราฟก็จะมีเรื่องของวันเดือน ปี ก็จะบันทึกเป็นกราฟให้เรานะครับ เป็นวัน เป็นวันต่างๆให้เราได้เลยนะครับ เราเลือกก็เลือกได้ จะมีเรื่องของการเดินนะครับ เรื่องของการปั่นจักรยาน มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยมันจะมีกิจกรรมทั้งในแบบ outdoor และ indoor มาให้นะครับ แบบ outdoor ก็จะมีการวิ่ง นะครับ แล้วก็มันจะมีเหมือน จี พี เอส ตรงนี้ฮะ มันจะขึ้นสัญญาณ จี พี เอส บางทีมันจะขึ้นเป็น เป็นระดับว่า อย่างตอนนี้มันไม่เจอสัญญาณ แล้วมันจะขึ้นว่าสัญญาณเป็นระดับกลาง นะครับ แล้วก็เป็นระดับสูง มันจะขึ้นบอกเราเลยว่าสัญญาณ จี พี เอส เป็นอย่างไรบ้าง เวลาเราจะเริ่มใช้งานแล้วกด start นะครับ แล้วก็ส่วนปั่นจักรยานก็เหมือนกันฮะ เวลาใช้งานก็กด start นะครับ มันก็จะหาสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ว่าเป็นระดับไหน นะฮะ ก็จริงๆพอหลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากดปิดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโชว์อยู่ว่าเราอยู่ตรงช่วงไหน นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ แล้วพอหลังจากเราเสร็จอ่าหลังจากการปั่นจักรยานแล้วเนี่ยมันก็แสดงมาเป็นกราฟให้เรานะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเราอาจจะต้อง นำ โทรศัพท์ออกไปด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตัว Smart Band HAZU Smart Band ตัวนี้มันไม่ได้มี จี พี เอส build อยู่ภายใน ตัว Smart Band ตัวนี้นะครับ มันน่าจะมาจากตัวเรื่องของแอปพลิเคชันมากกว่า เราก็ควรจะนำโทรศัพท์ออกไปด้วย นะครับ แล้วมันก็จะบันทึกเป็นค่า ว่าเราวิ่งเส้นทางเป็นอย่างไรบ้างเส้นทางเราวิ่งประมาณ เป็นอย่างไรเส้นทางตรงไหนนะครับ แล้วก็ส่วนส่วน indoor เนี่ย indoor เนี่ย เวลาเราใช้งานเราก็กดเลยว่าอย่างเงี้ยกระโดดเชือกเราก็กดไปอย่างนี้ นะครับ เจ้า Smart Band มันก็จะขึ้น พอเรากดอ๋อต้องกด start ก่อนนะฮะกด start นะครับ กด start เห็นไหมฮะ เจ้า Smart Band ก็จะขึ้นเป็นรูปของการออกกำลังกายแล้วมันจะขึ้นเรื่อยๆสมมติอย่างเงี้ยคือการกระโดดเชือกใช่ไหมครับเราก็ต้องเหวี่ยงแขน เดี๋ยวผมลองเหวี่ยงแขน เหมือนเป็นการกระโดดเชือก อันตอนนี้ผมเหวี่ยงแขนอยู่นะฮะ เห็นไหมครับว่ามันจะมีการ ขึ้นตามที่เราเหวี่ยงแขนเลย อ่าโอเคครับนี่ผมหยุดละ มันก็อาจจะมี การ delay อยู่บ้างนะครับ นี่คือที่ที่ผมเหวี่ยงแขนแต่ว่าเท่าที่ผมนับเนี่ยในการเหวี่ยงแขนมันก็จะได้ได้ตามที่เราเหวี่ยงจริงๆนะครับประมาณเนี้ย เรา stop เราก็หยุดออก นะครับเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอย่างเช่นกระโดดตบอย่างเงี้ยเราก็กดตรงกระโดดตบนะครับ เราก็กด start ก่อน อ่ากด start เลยเห็นไหมมันจะขึ้นมาอย่างนี้ละ ตอนนี้เรากระโดดตบได้เลย อันนี้ผมผมลองใช้แบบมือเดียวแบบว่าตบอากาศอยู่นะฮะ มันก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างเงี้ยครับ โอเค อ่าหยุดละ เราก็เปลี่ยนไปโหมดอื่น อ่า sit up ก็เหมือนกันครับ พอเรากดปุ๊บแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นเรื่องของ รูป sit up เนี่ยครับ เหมือนกันหมด ก็จริงๆตัว HAZU SmartBand S สอง ตัวเนี้ย ถือว่าถือว่ามันทำได้ดีเลยครับ เพราะมีฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของการ setting นะครับ เราก็เลือกเลยว่าเราจะ setting ประมาณไหนให้เตือน alert อะไรเนี่ย เรากดเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น รีโมท camera ก็คือเป็นตัวรีโมทกล้องหรือรีโมทวิดีโอเราก็สามารถทำได้โดยการกดตรงปุ่มหน้านี้ นะครับ ตรงนี้ผมคงไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ต้องลองใช้งานดูเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย ในการเตือนเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายมากเลย นะครับเนี่ยครับลองดูเยอะมากเลย ก็เนี่ยสามารถตั้งตัวโปรไฟล์เราได้ด้วยนะครับว่า เราสูงเท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ ระยะก้าวเดินของเราใน ในการ step เนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะครับยังไงวันนี้นะครับ ท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ไงผมขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมวิดีโอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ